สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะมื้อนี้กะ เราก็ เดินทางออกมาจากห้องพักแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ว่าสิมากับรถทัวร์ค่ะ แต่แบบ ออกมาหน้างานก่อนเพื่อที่จะได้มีเวลาพัก ขึ้นนะคะ เออพักขึ้นค่ะจะได้มีเวลาพักมากขึ้นนะคะก็ ตอนนี้กำลังจะเดินทางมาหน้างานค่ะตอนนี้ เรานั่งแกร็บนะคะนี่ค่ะ น้องเดียนัชชาค่ะ ตอนนี้กี่ปีแล้ว
20 ปีแล้วค่ะ
เย้พี่ผม20แล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้น ก็ฝาก
เป็นตลกกันเลย
Happy Birthday to you ให้พี่ด้วยนะครับ พี่ผม20แล้วครับ เลข2แล้วครับ แก่แล้ว
แรง
ค่ะ คันทอดหนังงานแล้วก็อีไทยเห็นเบอร์อีกแล้วด้วยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ดูเต็นท์น้องไหม นี่เต็นท์ใครเนี่ย เต็นท์ใครเนี่ยตรงปกไหมเนี่ยคนเนี้ย
โอ้ย
มา
มา
มาได้ไหน
มาแต่ที่พักนะพ่อสวัสดีค่ะพ่อหลอดค่ะ
กินเขาไปผม
ยังจ้ากำลังจะไปหาของกินครับ
กินเขาเถอะ
เดี๋ยวยังอีสาน
เอ้ยน่ารักอ่ะ ชอบชอบน่ารัก นี่ของน้อง
น่ารักจริงเปล่า
บอกคือกบ
สารต้องอวยไปแล้ว อ่านหรือยัง ไม่อ่านในคอมเมนต์อ่ะ
อุ้ยพ่อรู้เขาจะนี่
FC เขาหลายเขาหาว่าเห็นหนูพ่อเขาเมนนะขนาดเขาเมนหนูยังไม่ตอบเลย
มีกันเอากันแล้วเอากันแล้ว
เห็นอยู่ แต่ว่ายังไม่ดูในคอมเมนต์เพราะว่าหนูขาดแต่
วันเกิด วันคล้ายวันเกิดเนาะ ขอให้น้องเดีย ประสบความสำเร็จในวงการ
ครับครับ
มีคนหักมีคนแพงมีคนเมตตาสุขภาพแข็งแรงเดินทาง
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัย
เพื่อพระเอกสกาย
โก้มาค่ะ
ผมคิดว่าการทายหน้าที่เดียวบ่
คลิปแรกท่อว่า
คลิปแรกก็ท่อบัดนี้มีมูแล้วบ่
แม่มันงูแล้ว
พี่สกายค่ะ
เอาคือเห็นเต้าหน้าผาก
ฝากช่องหน่อย
ฮะ
ฝากช่องแม่
ช่องอะไร
ฝากช่องเจ้า
ขอฝากช่องสกายลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
เราว่าท้ายโทรศัพท์กันให้อย่างนะ
พ่อค้าอยู่ตลาดแล้วพี่น้อง
เออเอาท้ายกันเองก็เหมือนนะ ท้ายกันเองจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอย่างนะ เออ
พี่แต่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์คือมาหลายได้ป่ะนะ
สวัสดีพี่กล้องไม้ทองคำพูดอะ
เย้ย
เออเขาคือใส่เสียงคือเลยวะ
กล้องไม้ทอง
<laughs> ค่ะ กะมื้อนี้กะเล่นอยู่ที่ ตลาด เอ้ย ตลาดพะนะ ตลาดฉลองกรุงค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ มาพบมาพ้อกันได้เด้อค่ะ มาคุยมาเล่นมาหัวกันได้ มาให้กำลังใจหนูได้เด้อจ้า
บอกว่าอยู่ตรงไหนกันนะแก้ม
วันนี้โรงครัวมีอะไรกินเอ่ย แม่บอกอยู่ใต้รถขน ใต้รถขน เห็นบ่ ตอนนี้หนูพาไอเดียมาเอา
แก้มอันอยู่ใน
ของอยู่ค่ะ
YouTube บ่มีหยุดพักแม่นบ่
ฮะ
มันไม่มีหยุด stop ใช่ไหม
ไม่มี ถ้ากล้องไอโฟนไม่มี
อยู่ไหนเนาะ
ตอนนี้เราก็ตามหาของกัน <laughs> อยู่ใส่ล่ะว่าอีกฝั่งนึงยังไปเบิ่ง โรงครัวมีอะไรกิน สวัสดีจ้ะ น่ากิน พี่เดียวมีอันนี้ ไอ้ผัดพริกแกง
กับอะไรอีก
น่าจะอย่างเดียว แล้วเราจะกินอันนี้แหละเหี่ยว สวัสดีจ้า วันนี้โรงครัวมีอาหารน่ากินมากวันนี้ค่ะ อ๋อ ไม่เจอ ถามพอแล้วเบิ่งบ่ รถขนลังว่าซั่นเด้ ใต้รถขนลัง
เดี๋ยวเราจะไปดูของกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่
อนุภาไอ้ หาของก่อนค่ะตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็มาตามหาอะไรสักอย่างนะคะ ตอนนี้ มันไปรอดูค่ะ ว่า มันคืออีหยังค่ะ แล้วเป็นอย่างนี้ฉันต้อง มาตามหาน้ำนี่ ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับ
ไหนแม่อยู่ไหน
อ้ายหวัดดีไอ้ตัวน้อยมาแล้ว เออเอา ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไม่ใช่พี่
มาแล้วจ้า
พี่นั่งใส่จ้า
นั่งแถวนั้น ใกล้ๆนี่แหละหนูนั่งไหน เต้นศิลปิน
อย่า
ให้ท่าอย่างไง
ฮะ ไม่มีอะไรหรอก หนูไปนั่งก่อนปวดแขนแล้ว
เออ โอเค
20 ปีแล้วค่ะ
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีแฮงค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งเวทีเสร็จเร็วมากค่ะ วันนี้น่าจะเริ่มเล่น ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ เพราะมื้อนี้มีไหว้พระตอน 1 ทุ่มนะคะก็
ผู้ใดอยากให้มาไล่วันเกิดน้อง เดีย
นี่
คิดบอก
พี่ฮักแพงมาถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะพากันไปทัวร์ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะพากันเดินออกไปหาของกินกันนะคะ ตอนนี้ ท่านได้กินเขาค่ะ หิวสุดๆค่ะตอนนี้ ค่ะมาต่อกันค่ะ ตอนนี้เราก็มา อ๋อ ปั๊ม จากแล้ว หนูก็ไม่รู้เพื่อน หาไปยัง ค่ะตอนนี้เราก็มาหาตะลุยกินกัน มีอะไรกินครับเนี่ย คลิปวันนี้ก็จะนานหน่อยนะคะ มีอย่างให้เบิ้งมากมายค่ะมื้อนี้วุ่นวายสุดๆ แล้วแต่ แต่วันนี้สถานที่กว้างเติบอยู่ค่ะ มื้อนี้ ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนักอยู่นะคะ กินอะไรก็ได้ แต่ข้างในเป็นตลาดสดไง มันไม่ใช่อาหารตามสั่งอะ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ
ไม่มีอ่ะ
เข้าไปดูปะ มีอะไรกินคะเนี่ย
ไม่มีอะไรให้ลบแล้วนะเนี่ย
มีของกิน ขนม มีผลไม้กินอยู่ค่ะนี่ พอได้ไปกินเล่น เดินเร็วนี่จะกินอะไรเนี่ย เดินเร็วอะ ว้าย แต่ช่วงนี้ขออนุญาตหาแนวกินก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวฮอดเต็นท์ที่ไทยเบิ่งอีกรอบเด้อค่ะ ตอนนี้เขาได้มากินข้าวในเต็นท์แล้วนะคะ อันนี้เราห่างหายไปนาน เราไปหาอีกคนกันดีกว่า
เล่าบังคานัง
อ้าว เอ้ย
อย่าอุบาทไลฟ์สดอยู่
อ้าว
ยังไม่ทำอะไรเลย มาเร็วๆมาปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิป
มาก้อนหินทางนะ
ปิดคลิป
ช่องเอกลำเพลินโชว์
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องแก้มปนัดดา วันนี้น้องเพิ่งจะปิดคลิปด้วยการฝากช่องพึ่งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์
แล้วก็ช่องเอกลำเพลินโชว์นะครับ
ถ้ารักน้องแก้ม
ช่องพี่เอกเอกเอก
โอ้ย
ถ้ารักน้องแก้มฝากเอ็มดูน้องพึ่งด้วยนะคะ
ถ้ารักน้องแก้มติดตามน้องขิมนะ
ถ้ารักน้องแก้มฝากติดตามน้องเอกกี้
เอกกี้พี่เอกกี้เอกกี้ค่ะสวัสดีพี่กิ๊ฟ
น้องแก้ม
ปีกล้องปีกล้อง เอ๊ะ